ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังคงจะเป็นเรื่องเดิมอยู่ก็คือเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะในคาบที่แล้วนะคะคุณครูได้อธิบายถึงการปรับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ที่มันสามารถที่จะดำรงชีวิตให้อยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้นะคะซึ่งสัปดาห์นี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งในการเรียนหน่วยนี้นะคะนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตนะคะเราไปดูกันค่ะลักษณะของความสัมพันธ์ดังกล่าวนะคะจะมีอยู่2ลักษณะลักษณะที่1ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต และลักษณะที่2ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาดูที่ความสัมพันธ์แรกกันก่อนนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ค่ะ ความสัมพันธ์ในด้านแรกนะคะเมื่อสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตมาอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ ในลักษณะที่หนึ่งเลยก็คือเป็นความสัมพันธ์ในด้านแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะเช่น ภาพแรกนะคะเสืออาศัยอยู่ในป่านะคะเสือเป็นสิ่งมีชีวิตป่าก็คือต้นไม้ที่มีจำนวนมากหลายๆต้นอยู่รวมกันเราเรียกว่าป่าทั้งสองนี้นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งคู่เมื่อมาอยู่ร่วมกันป่านะคะจะมีความสัมพันธ์ กับเสือและเสือก็จะมีความสัมพันธ์กับป่าในเรื่องของ แง่ของที่อยู่อาศัยนะคะ อีกภาพหนึ่งก็คือนกอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะนกกับต้นไม้อยู่ร่วมกันนะคะก็จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของแหล่งที่อยู่ก็คือนกจะไปอาศัยอยู่บนต้นไม้ ช้างอาศัยอยู่ในป่าอันนี้ก็จะคล้ายๆกับเสือนะคะช้างจะมีความสัมพันธ์ก็คือไปอาศัยอยู่ร่วมกันส่วนผึ้งนะคะจะมีความสัมพันธ์อยู่กับต้นไม้ก็คือทำรังอยู่บนต้นไม้ทั้ง4ตัวอย่างที่ยกมาก็คือจะมีความสัมพันธ์ในด้านของแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ภาพต่อไปค่ะเป็นความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหารเช่น สิ่งมีชีวิตที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะก็คือนกกับปลานะคะซึ่งนกกับปลาจะมีความสัมพันธ์ก็คือนกจะกินปลาเป็นอาหารนะคะเสือกับกวางนะคะเสือจะกินกวางเป็นอาหาร กบกินตั๊กแตนนะคะนี่ก็เป็นความสัมพันธ์ในแง่ของแหล่งอาหารความสัมพันธ์แหล่งที่3นะคะก็คือความสัมพันธ์ ในด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะเช่นภาพนะคะก็จะเป็นภาพ นกนะคะซึ่งมันกำลังทำรังอยู่บนต้นไม้นอกจากการที่นกไปทำรังอยู่บนต้นไม้นอกจากเป็นความสัมพันธ์ในด้านของแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วยังเป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะยกตัวอย่างเช่น นี่ก็จะเป็นภาพ พ่อนกแม่นกแล้วก็ลูกนกนะคะ นี่ก็เป็นที่ที่อยู่อาศัยของมันนะคะ แล้วก็เป็นที่ เลี้ยงดูลูกอ่อนนะหรือยกตัวอย่างเช่น เต่าทะเลนะคะของเราในอำเภอเกาะสมุย เต่าทะเลกับชายหาดก็จะมีความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเต่าก็จะมาวางไข่บนชายหาดนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปความสัมพันธ์ในด้านต่อไปก็คือความสัมพันธ์ในด้านของแหล่งหลบภัยนะคะ ใช้ในการป้องกันศัตรูนะคะ เช่น ปลาการ์ตูนซ่อนตัวในดอกไม้ทะเลนะคะ เพื่อใช้เป็นแหล่งหลบภัยปะการังนะคะ เป็นที่หลบภัยของสัตว์น้ำ ป่ารกทึบเป็นที่หลบภัยของสัตว์ป่า นะคะ นี่ก็เป็นลักษณะความสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งคุณครูจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ลักษณะ 4 ด้านนะคะ ด้านที่ 1 ก็คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ เช่น กวางอาศัยอยู่ในป่า นกอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะ ความสัมพันธ์ในด้านที่ 2 ก็คือด้านแหล่งอาหารนะคะ แหล่งอาหารเช่น วัวกินหญ้านะคะ วัวกินหญ้า อาหารนะคะ อย่างเช่นตั๊กแตนกินใบไม้เป็นต้นนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ในด้านแหล่งที่ 3 ก็คือเป็นความสัมพันธ์ ในด้านของแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน เช่น นกไปทำรังบนต้นไม้ นกก็จะวางไข่แล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนอยู่บนต้นไม้นะคะ และความสัมพันธ์ในด้านที่ 4 ก็คือเป็นแหล่งหลบภัย แหล่งหลบภัย แหล่งที่ป้องกันศัตรู เช่น ป่ารกทึบ เป็นที่หลบภัยของสัตว์ป่า ปะการัง หรือว่าดอกไม้ทะเลเป็นที่หลบภัยของสัตว์ทะเลนะคะ เรามาดูภาระงานวันนี้นะคะ ภาระงานวันนี้ก็คือให้นักเรียนวาดภาพ และบอกความสัมพันธ์ของระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตตามที่โจทย์กำหนดให้ ยกตัวอย่างเช่น ภาพแรกนะคะ ภาพแรกนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็ มีนกขึ้นไปทำรังอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างต้นไม้กับนก มีความสัมพันธ์กันก็คือเป็นความสัมพันธ์ในด้านของแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ นี่เป็นข้อหนึ่งที่ครูยกตัวอย่างนะคะ ส่วนภาพที่สองนะคะ ลูกไก่กำลังกินหญ้าอยู่ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะไหน ภาพที่สาม ลิงกับลูกลิงนะคะ อยู่บนต้นไม้ มีลูกของมันด้วย เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะไหน แล้วก็ภาพที่สี่นะคะ เจ้าตัวเม่นนะคะทำอะไรอยู่นะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนดูสังเกตนะคะ พร้อมกับวาดภาพประกอบ และก็ตอบคำถามมาด้วยนะคะ ข้อละ2คำตอบค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ย ถ่ายรูปนะคะ ส่งงานคุณครูทางไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ ถ้านักเรียนมี ข้อปัญหาสงสัยตรงไหนก็เรียนสอบถามทางไลน์กลุ่มนะคะ และเมื่อเราทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครู ภายในวันนี้นะคะ ก่อน 5 โมงเย็นนะคะค่ะสำหรับคาบนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ